สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับเดินทางมาหอดปลาจีน เอาเจ้าโกสุมนะครับนกฝึก เพิ่งรับโตมามือเช้านี่พี่น้อง จากอาจารย์อุทัยฟ้าร์มมหาสารคามนะครับ <coughs> เอาขึ้นแอบ เอาขึ้นต่อเลยครับพี่น้อง จัดเฉลยแล้วครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาตรฐานขนาดนะครับสมกับอายุกงสามปีครับสำหรับเจ้าโกสุม เราจะพาพี่น้องไปเบื้องโตตรงนี้ใกล้ครับผม นั่นครับพี่น้อง จัดเฉลยแล้วครับเจ้าโกสุมแต้มแรกแห้งหมันโอ้สิได้ตัดหางคือพอไส้วาเด้อนกแอบนี่ นะครับขออนุญาตเอาโตตนลงเมืองเนาะพี่น้องเนาะหมานแล้วครับ นี่ครับตัวตนพี่น้องเฉลย แต้มแรกของเจ้าโกสุมแล้วก็แต้มแรกของพะเนียดหลังไม้นะครับ โอ้ตัวไม้เลยพี่น้อง เสียงออกง่ายหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยไม่เบียดแอร์แซนมาตั้งหมู่บ้านครับ นี่ครับเจ้าโกสุมนกฝึกนะครับเฉลยตัวแรก ตัวนี้มักมาตั้งแต่ปีกายพี่น้องตั้งแต่เหตุงานอยู่เทศบาลสารคามนะครับมัก ตามจีบเพิ่นอยู่ประมาณ ครึ่งปีครับ เพิ่นยังใจอ่อนครับสำหรับอาจารย์อุทัย มีนกคัดสามนี่พี่น้องนกคว่ำดีครับปลายปีกแตกสร้างมั่นครับผมนกฝึก ตื่นธรรมดาครับผมพี่น้อง ใส่หลังรถมากมือเช้าครับตีหาหกโมงแหละตีหาเครื่องหกโมงนี่แหละมาหอดไล่ใส่พะเนียด เอาขึ้นต่อนะครับจัดเฉลยเลยครับ แต่ว่าบ่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าโกสุมนกฝึก มาแล้วเด้ออาจารย์อุทัยเอ้ย เอาสำนีก็เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้องห่อไปก่อนอย่านกตื่นนะครับสิลบ แต่บ่น่าลบหรอกครับ <coughs> เพราะว่าถามอาจารย์อุทัยว่านกอายุกงสามปีแล้วท่าน เจิมนะครับแต้มแรกแหกหมาน ของเจ้า อ่าโกสุมแล้วก็พะเนียดแก้นขามหลังใหม่นะครับ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ข้อนี้ใส่สามเทียแล้วดิครับนี่เจ้าปีแก้ว เจ้ามิตรภาพ นะครับมาใส่สามเทีย บ่เหยียบครับบ่เข่าห่วมแต่เอานกไม้มามาแอบติดเลยครับผม นะครับ เฉลยตัวตัวไม้พี่น้องเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่แน่นอน ใส่กรงเราพี่น้องเปลี่ยนกรงไม้แล้วก็ตัดหางครับ ยังบ่เคียงย่ามไปต่อนะครับ เอาหางเงี้ยว สำหรับเจ้าโกสุมนี่แหละพี่น้องมือโตตนสัดๆนกตัวนี้สองกุ๊กครับสองกุ๊กหอย คาร่มดีพี่น้องมีขัดสามนะครับมีนุนมีขัด จัดเฉลยตัวแรกครับผมเดินทางมาถึงกับจัดเฉลยเลยครับ นี่เป็นตัวที่สองนะครับล่องจากจะมีตะภาพนะทีเดินทางมาปุ๊บเอาขึ้นต้นไม้เราขันเลยเฉลยแล้ว นี่ครับตัวที่สองตัวแรกคือเจ้ามิตรภาพนะครับเอา คำคุณนะบังหลาเด้ออยู่น้ำกันโดนๆจัดเฉลยแล้วครับ ลูกหลักอาจารย์อุทัยฟ้ามหาสารคามเพิ่นเป็นสายไก่ตีหูจักเพิ่นมาตั้งแต่ อ่านนิตยสารไก่ชนสมัยเรียนอยู่มมสนะครับ แต่อุทัย ก็ติดต่อกันมาตลอดนะครับผมไอ้ไส้ สายมารอครับอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามเลยตั้งชื่อตัวนี้ว่าเจ้าโกสุมพี่น้องนี่ ครับผม นกฝึกนกฝึก ครับเชลยพี่น้องที่ใดบ้างหันครับตัวไม้ โอ้นำต่อมาหลายเทีย บนน้ำแดงขวดหนึ่งมาได้ครับนี่เดี๋ยวมารอบหน้าเชียวน้ำแดงมาถวายเจ้าทีเพิ่น อันนี้ใส่กรงเจ้า <laughs> โกสุมเลยครับเพราะว่าบ่มีกรงนะครับ พละสงกรานต์บ่รับจังเชิงเมื่อบานสำหรับเชลย แต่ว่าจอยแห้งพี่น้องเชลยจอยอยู่ครับเพราะว่าเขาบ่ทันสุก นะครับมีมีมีบัวแต้มครับตัวนี้ ครับเป็นเชลย นิ้ว ข้างหนึ่งเป็นบ่มีครับผมบ่ได้ตำหนิดอกพี่น้องนกมันเลือกเกิดบ่ได้ครับคือคนนี่แหละ นะครับ มันเป็นมงคลสุโตแล้วครับนก แต่ว่านกเหี่ยกุกยังบ่เลี้ยงครับในอื่นผมบ่ได้ติ มันตอนนี้มีเสียนซอแล้วก็มีบัวแต้มพร้อม เอาเบิ่งละคำคุณนะครับ อันนี้เจ้าเสาหาครับผมที่บอที่ผมเสียพี่น้องเบิ่ง คลิปเมื่อเช้านั่นแหละครับ ขนกำลังลน อันนี้เฉลยตอนปีใหม่ครับเฉลยจะมีตะภาพ มันว่าทรงเสียงแล้วว่าสันคันแล้วตัวนี้เฉลยมาจากกรุงเทพครับเฉลยเจ้าปีแก้ว โอ้พี่น้องเมืองขี่ครับ ก่อนใหญ่แห้งพุ่นนะ คืออยู่ครับนี่คือว่าสิใส่ได้ละ เอารอเบิ่งเลี้ยงครบปีครบเดือนมึงสิขึ้นบ่ครับก็ขึ้นกับปล่อย สำหรับนกอยู่ปลาจีนครับพี่น้องมีอยู่สี่ตุ่ม บ่เลี้ยงหลายกว่านี้แล้วครับเป็นเดี๋ยวเป็นภาระเพิ่น เอาสำนี้ก็นะพี่น้องเนาะมื้อจังหวะกันครับผมมันจะได้ไปต่อนกมื้อมือฮื้อพอละครับ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ